ดูดไขมันดูดตรงไหนได้บ้าง มันไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเข้ารับการดูดไขมันแบบ High Definition แล้วมันจะได้ผลดี ห้องสมุดด้านศัลยกรรมความงามเพื่อการตัดสินใจที่มั่นใจสำหรับทุกคน Channel หมออุ้มยศศัลยแพทย์ตกแต่ง ข้อควรรู้ก่อนการดูดไขมันครับ การดูดไขมันเนี่ยก็คือการที่เราใส่เครื่องมือจะเป็นเหมือนท่อเล็กๆเข้าไปนะครับ เป็นการตัดแล้วก็ดูดไปในตัว ตัดใช้ตัวท่อดูดเนี่ยครับเข้าไปตัดแล้วก็ดูดออกมา ซึ่งไขมันเนี่ยในร่างกายเราจะแบ่งเป็นสองชั้น ก็คือไขมันชั้นลึกกับไขมันชั้นตื้นนะครับ โดยหลักๆที่เราจะดูดเนี่ยเราจะเน้นเป็นไขมันชั้นลึกนะครับ เพื่อเอาไขมันนั้นออกไปโดยที่ไม่ได้ทำให้มันเกิดผลข้างเคียงต่อผิวหนังมาก ซึ่งการดูดไขมันชั้นตื้นเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือถ้าดูดแล้วมันตื้นเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดความไม่สม่ำเสมอของผิวหนังได้ ฉะนั้นการดูดไขมันหลักๆก็คือจะเป็นเรื่องการ เอาไขมันชั้นลึกออก แล้วก็ร่างกายก็จะสร้างพวกพังผืดเข้ามาแทน แล้วก็มันก็จะได้รูปทรงรูปร่างที่มันสลิมขึ้นที่มันเพรียวขึ้นนะครับ ดูดไขมันดูดตรงไหนได้บ้างนะครับ ดูดได้ทุกที่ที่มันมีไขมันไขมันส่วนเกินนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ที่เขาจะนิยมดูดกันก็จะมีอันนี้ครับบริเวณไล่ลงไปเลยนะครับ ก็เป็นใต้คางนะครับ ท้องแขนนะครับ หน้าอกในกรณีถ้าเกิดว่าเป็นคนที่หน้าอกโต ผู้ชายที่หน้าอกโตนะครับ หน้าท้อง เอว หลัง ต้นขา ก้นนะครับ ตรงไหนที่มันเกินมาแล้วประเมินว่ามันเป็นจากไขมันเนี่ยก็สามารถดูดได้ ครับ วิธีทำเนี่ยมีอยู่ หลักๆก็คือสองแบบ ก็คือการดูดไขมันแบบธรรมดา เป็นการเอาไขมันชั้นลึก ออกเป็นหลักอย่างที่บอกนะครับ เพื่อทำให้มันดูสลิมขึ้นนะครับ ส่วนที่มันนูนที่มันหนาเนี่ยมันก็ดูสลิมขึ้นดูเพรียวขึ้น กับอีกแบบนึงเขาเรียกว่าเป็นการดูดไขมันแบบ High definition อันนี้จะเป็นนอกจากการดูดไขมันชั้นลึกให้มันดูเพรียวขึ้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นการดูดไขมันชั้นตื้นเพื่อขับเน้นในส่วนของที่มันเป็นกล้ามเนื้อให้มันเห็นเป็นรอยของกล้ามเนื้อชัดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น กล้ามเนื้อหน้าท้องที่เรียกว่า ซิกแพค นะครับ หรือว่ากล้ามเนื้อสีข้าง กล้ามเนื้อหลัง กล้ามเนื้อตรงแขน นึกสุภาพคนที่เขาเล่นกล้ามนะครับ แล้วคือเขาแทบจะไม่มีไขมันเลย มีแต่ส่วนที่เป็นผิวหนัง ไขมันนิดหน่อย แล้วก็หลักๆก็คือเป็นกล้ามเนื้อ จะเป็นลักษณะเนี้ย การดูดไขมันแบบ High Definition เนี่ยก็ต้องการที่จะให้ขับเน้นส่วนของ definition ของกล้ามเนื้อเนี่ยให้มันชัดขึ้น นอกเหนือไปจากการที่ทำให้ตัว volume มันลดลงนะครับ ให้มันเพรียวขึ้น คนที่เหมาะสำหรับการดูดไขมันเนี่ยนะครับ ก็ถ้าเป็นดูดไขมันแบบธรรมดา ก็คือคนที่มีไขมันเกินนะครับ โดยที่ ไม่ได้มีผิวหนังเกิน มีไขมันเกินอย่างเดียวนะครับ ถ้ามันมีผิวหนังเกินด้วยเนี่ย อันเนี้ยแนะนำว่าอาจจะต้องไปตัดด้วย ยกตัวอย่างเช่น ผิวหนังเกินท้องแขนก็ต้องมีการกระชับท้องแขน กระชับหน้าท้อง กระชับต้นขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ร่วมกับการดูดไขมัน แต่ถ้าเกิดว่ามันมีแค่ไขมันเกินแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ย การดูดไขมันก็สามารถช่วยได้ สำหรับการดูดไขมันแบบ High Definition เนี่ย ก็ต้องเป็นคนที่อาจจะไม่ได้อ้วนมากนะครับ ไม่มีผิวหนังส่วนเกิน หรือว่าต้องเป็นผิวหนังที่มันเป็นลักษณะคุณภาพยังดีอยู่ ซึ่งหลังจากการดูดไขมันชั้นตื้นแล้วเนี่ย มันสามารถหดไปได้เพื่อขับเน้นไอ้ส่วนของกล้ามเนื้อขึ้นมาได้ ฉะนั้นมันไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเข้ารับการดูดไขมันแบบ High Definition แล้วมันจะได้ผลดี คนที่มีผิวหนังหย่อนคล้อยหรือผิวหนังส่วนเกิน อันนี้ไม่ได้นะครับ หรือว่าผิวหนังที่มันสูญเสียความยืดหยุ่นไปแล้ว ยกตัวอย่างเช่น ผิวหนังมันแตกลายไปแล้วครับ อันเนี้ยมันมันไม่สามารถที่มันจะหดกลับมาได้ดีภายหลังจากการดูดไขมันนะครับ ก็ต้องมาคุยมาประเมินกับแพทย์ แล้วก็มาดูว่ามันจะได้มากน้อยแค่ไหน การดูแลหลังดูดไขมันนะครับ แผลผ่าตัดเนี่ยจะเป็นแผลจุดเล็กๆนะครับ ไม่ได้เป็นแผลยาวๆเหมือนการตัดหนังหน้าท้องนะครับ แผลตรงนี้ส่วนใหญ่อาทิตย์หนึ่งก็หายแล้ว แล้วก็ใช้เวลาสักพักมันก็จะค่อยๆจางไปตามตามกาลเวลานะครับ ช่วงแรกอาจจะมีบวมได้นะครับ แล้วก็เข้าที่เนี่ยต้องหลัง หก เดือน สี่ถึงหก อาทิตย์แรกเนี่ยก็จะแนะนำว่าให้ใส่เป็นสายรัดหน้าท้อง แล้วก็ที่เหลือก็รอยุบบวม อาจจะมีอาการปวดปวดชาๆได้ในช่วงแรกๆนะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่อาการพวกนี้ก็จะหายไปหมด มีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์หรือถามไว้ได้นะครับ แล้วผมก็จะมาตอบให้ครับ ขอบคุณครับ Channel หมออุ้มยศศัลยแพทย์ตกแต่ง